สินค้าแล้วนะครับ พนมเพชรจรดรำนะครับ กล่องนี้ พนมเพชรจรดรำนะครับ ก็ แกะจากตูดดีกว่านะครับ ง่ายกว่าเยอะ แกะมือเดียวนะครับ ก็จะยากลำบากหน่อย ก็เป็นการสั่ง SSD นะครับ SSD นะครับ SSD SSD ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ SSD นะครับ สวยงามครับ สวยงาม SSD สำหรับใส่คอมพิวเตอร์นะครับ ขนาด 240 จิกะไบต์นะครับ อุ๊ย แม่เจ้า โอ้ย ตกพื้น ก็ครบถ้วนครับ สี่อันนะครับ สี่อันนะครับ ครบถ้วน โอเค ได้รับสินค้าครบถ้วน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ